ถ้าใครอยากที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตก่อนปีใหม่เนี่ยเริ่มได้เลยหนึ่งในสิ่งที่กิ๊กทำแล้วกิ๊กรู้สึกว่ามันเปลี่ยนชีวิตมากๆเลยอะค่ะทุกคนก็คือการฝึกเขียน journal หรือว่าการจดบันทึกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ในหนังสือ Compound Effect อะเขาบอกเลยนะว่าคุณไม่มีทางจะเปลี่ยนแปลงชีวิตหรือเปลี่ยนแปลงอะไรได้เลย ถ้าคุณไม่มีการ track หรือการติดตามมัน ซึ่งมันจริงมากเลยทุกคน เอายกตัวอย่างเรื่องง่ายๆเลย สมมุติว่าเราอยากเปลี่ยนนิสัยเรื่องการใช้เงินอะเราก็ต้องบันทึกรายรับรายจ่าย หรือว่าถ้าเราอยากเปลี่ยนนิสัยเรื่องการกิน หรือว่าเราอยากลดน้ำหนักอะเราก็ต้อง track การกิน กินอะไรเข้าไปบ้าง คือเหมือนต้องมีการจดบันทึกอะค่ะทุกคน แล้วถามว่าการจดบันทึกช่วยอะไรใช่ไหม มันช่วยให้เราอะอยู่ใน state ที่แบบได้ตระหนักรู้ ตระหนักรู้ว่า เฮ้ย ตอนเนี้ยสถานการณ์มันแย่แค่ไหนแล้ว เช่นแบบเฮ้ยเดือนนี้ฉันใช้เงินเกินงบไปแค่ไหนแล้ว หรือเดือนนี้ฉันกินเกินแคลอรี่ไปมากน้อยแค่ไหนแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคน เพราะฉะนั้นลองไป track ทุกสิ่งทุกอย่างที่ตัวเองทำดู แล้วเราจะสามารถเปลี่ยนชีวิตได้อย่างแน่นอนลองเอาไปใช้กันดูนะคะ